นี่ครับบรรยากาศที่แม่น้ำวังจังหวัดลำปางเกาะคาครับ มาเร็วมากเลย โอ้ มาเร็วมากเลยนะครับ สงสัยไม่ได้นอนแล้วครับคืนนี้ เฝ้าระวังกัน นี่ครับมาดูน้ำนี่ โอ้ ตอนเย็นยังอยู่หลุมอยู่เลย มาเยอะมาก บรรยากาศสดๆนะครับนี่ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ